วันที่หนึ่งของคนจีนคือวันที่สามสิบเอ็ดพอวันที่สองของคนจีนนะวันที่สองวันที่สามวันที่สี่เนี่ยเรายังไปเยี่ยมหาเขาได้แต่นี้ผมขอฝากเป็นเคล็ด เป็นเคล็ดนิดหนึ่งนะครับคือถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีสายงานเรามีผู้มุ่งหวังเรามีสมาชิกที่เป็น กลุ่มเป้าหมายของเราอะนะครับเราเดินทางไปหาเขาในช่วงตรงนี้ ให้นำส้มนะครับจะสี่ลูกจะแปดลูกหรือจะหนึ่งเข่ง จะหนึ่งตะกร้าจะหนึ่งกล่องเอาไปตามตามความตามความผูกพันตามความสัมพันธ์ แล้วก็มีขนมเข่ง นำไปได้แล้วก็อวยพรบอกเขาเพราะส้มสีทองส้มเป็น ภาษาจีนกลางเขาเรียกว่าจีจือความหมายของเขาเนี่ยแปลว่าโชคลาภแปลว่าความร่ำรวยเราเอาส้มตรงนี้เอาไปให้เขา ทุกบ้านรับทุกคนรับ แล้วในกระเป๋าเราเนี่ยนะครับให้มีซองแดงเล็กๆซองเล็กๆไปหาซื้อตามร้านขาย stationery ร้านขายหนังสือได้ในซองเล็กๆนั้นน่ะอาจจะใส่ตั้งแต่เหรียญสลึง เหรียญห้าสิบสตางค์หรือว่าแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบหรือแบงค์ร้อยเราใส่ไปนะครับเหมือนเวลาเขาแต่งงานก็จะมีการกั้นประตูเจ้าบ่าวเจ้าสาวเราใส่ไปด้วยพอเราใส่ไปปุ๊บนี่เขาเรียกว่าการทำงานแบบรอบด้านผู้ใหญ่เราให้ส้มให้คำอวยพรแล้วก็บอกว่านี่เป็นขนมเข่งของ Giffarine ถ้าเกิดทานทันทีก็ทานเลยนะครับไม่เป็นไรไม่ได้ผ่านการไหว้มาก่อนเพราะยังไม่มีใครไหว้ใครจะไหว้ต้องวันที่สามสิบฉะนั้นตัวตัวนี้เขา happy บอกทานชิมดูอะไรอย่างเงี้ย
คุณวิเชียรนี่หมายถึงก่อนไหว้ใช่ไหม
ก่อนไหว้
เดี๋ยวงงนะเพราะเมื่อกี้ฟังแล้วเหมือนหลังไหว้นะ
ก่อนไหว้ ไม่ไม่ที่ผมพูดนี่ผมพูดก่อนไหว้
ก่อนไหว้นะคะ
เพราะว่าผมบอกแล้วว่าการทำงานของ Giffarine การทำงานของคนไทยเชื้อสายจีนการทำงานของคนจีนเขาจะ อาศัยช่วงของความสัมพันธ์อย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าที่แอฟริกาเป็นประเทศยากจนคนผิวดำเยอะประเทศจีนไปสร้างถนนให้คือเหมือนกับไปทอดสะพานไปสร้างไว้ก่อนแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะตามเข้าไปได้วันนี้เราก็ต้องใช้กลยุทธ์นี้เราเดินเข้าไปเราเอาส้มไปให้เอาขนมเข่งไปให้ซองเล็กๆเจอลูกหลานเขาเราหยิบซองเล็กๆซองแดงให้เขาเขาเรียกว่าอั่งเปาเป็นซองมงคลเราให้เขาได้ นะครับเราให้เขาได้แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเลยวันไหว้ตรุษจีนไปแล้วอย่าเอาขนมเข่งไปเด็ดขาด เพราะว่าเอาไปไม่ได้คือเขานึกว่าอ๋อเธอไหว้แล้วเธอเอามาให้ฉันเหรอฉะนั้นหลังตรุษจีนคือหลังวันที่สามสิบวันไหว้วันที่สามสิบเอ็ดวันถือวันเที่ยววันนั้นน่ะถ้าเกิดจะไปเนี่ยเอาส้มไปได้เอาส้มแนมน้ำทับทิมขวดเล็กไปได้แนมสินค้า Giffarine ไปฝากอาซอได้
แต่อย่าชวนทำงานนะคะเขาถือมากเลยถ้าเผื่อให้เขาต้องทำงานในวันที่หนึ่ง
อ่า
สอง สามวันนั้นเนี่ยเขาถือว่าเขาจะโชคไม่ดีนะเพราะฉะนั้นหมอถึงว่าปลอดภัยที่สุดไปก่อนค่ะ
ใช่ นะ
นะคะ
คือคือผมเรียนว่าระยะขั้นตอนเนี่ยจะเป็นแบบนี้ไปก่อนแต่ที่ขอไว้ว่าวันจ่ายไปจะไม่ค่อยเจอ แล้วก็วันไหว้ก็จะยุ่งแล้วพอวันเที่ยวเนี่ยไปถ้าเกิดกรณีญาติสนิทมิตรสหายจริงๆเอาส้มไปในกระเป๋ามีซองแดงไปสวัสดีซินเจียวอยู่ซินนี้หัวใช้หยีแกต่างตั้งซิงนี้คังเกียอะไรก็ว่ากันไปเสร็จแล้วก็บอกว่าขอให้มีความสุขร่ำรวยขอให้อะไรทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเราก็ลาเข้ามาเดี๋ยวเขาจะลองใช้พอลองใช้เสร็จปุ๊บพอผ่านปุ๊บเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ บุญความแค้นต้อง
บุญ
ชดใช้บุญคุณต้อง
บุญคุณต้องทดแทนเฉยๆก็ได้ครับ <laughs> ต่าง
เอออะไรนะ
เออแค้นไม่ต้องชำระ
ตอบแทน
เอออะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นเนี่ยพอตรงนี้ผมก็เริ่มพูดไงคือหมายถึงว่าพอได้แล้วเนี่ยคือเขาเองเขาจะนึกถึงเราแล้วเขาจะติดต่อเรากลับมาลักษณะนี้คือการทำธุรกิจ
ฮะ
เดี๋ยวหมอสรุปกันเพื่อความไม่งงอะนะคะสำหรับพวกเราเนี่ยนะปลอดภัยที่สุดไปก่อนไหว้ค่ะนะคะแล้วงั้นโทรไปนัดกันก่อนวันจ่ายก็ได้แต่ว่าถ้าเขาเขาจะมีเวลาให้เราเองต้องนัดนะไปแบบจู่โจมไม่ได้นะคะนะคะนัดกันก่อนแล้วก็เอาสิ่งดีๆเนี่ยไปให้เพราะว่าหมอกลัวว่าหลังจากไหว้แล้วเขาจะเที่ยวแล้วเขาจะไม่อยู่บ้านละค่ะนะคะมันจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าเจอยาก
คือผมก็เห็นด้วยคุณหมอนะครับแต่ว่าผมก็เรียนนิดนึงว่าถ้าเกิดไปไม่ทัน หลังหลังก็ยังไปได้นะอย่าบอกว่าเออหมอเขาบอกว่าเลยแล้วอย่าไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับยังไปได้
อย่าชวนทำธุรกิจนะคะเพราะกลัวจะหลุดไงหมอกลัวว่าพวกเราเนี่ยคือเป็นนักธุรกิจโดยอาชีพในชีวิตจิตใจอ่ะไปเจอเขาในวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามที่เขาถือว่าเป็นวันเที่ยวเนี่ยเขาถือมากนะอย่ามาชวนไปทำงาน
ฮะ ใช่
นะคะตรงนี้ต้องระวังเลยถ้าจีนแท้ๆนะถ้าจีนไม่แท้ไม่เป็นไรนะเขาก็ไม่ค่อยถือนะคะแต่ว่าหมอเนี่ยถูกปลูกฝังตรงนี้นี่ปลอดภัยสำหรับพวกเราโดยรวมนะคะอาทิตย์หน้ายังมีเวลาอีกอาทิตย์หนึ่งนะคะเตรียมตัวก่อนไปเจอกันก่อนได้จะดีกว่านะคะมันเป็นการสร้างสายสัมพันธ์แล้วก็สร้างความรู้สึกดีๆที่ว่า
ครับ
แล้วแล้วสุดท้ายเนี่ยนะครับผมคิดว่าอาจารย์เอดอาจจะลืมพูดหรืออาจจะไม่ได้พูดนะครับคือสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เขาบอกว่าวันตรุษจีนเป็นวันที่พูดแต่สิ่งดีๆทำแต่สิ่งดีๆคิดแต่สิ่งดีๆแล้วก็ให้ไปเที่ยวนะครับแล้ว เขาก็มีคำพูดเล็กๆคือ อย่าอย่าซุ่มซ่าม
อ๋อ
ใช่ไหม
อย่าซุ่มซ่าม
อย่าซุ่มซ่าม
ใช่
อย่า
คือทำอะไรก็ต้องระวัง
ให้ระมัดระวังอย่า
เออ
อ่ะ
หกล้มอย่าอะไรวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
เออใช่นะอย่าคือเข้าบ้านเขาไปเตะประตูทำโต๊ะล้มอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ทำแก้วแตกทำอะไรใครหัวโนเจ๊กันแตกอะไรอย่างเงี้ยคือไปต้องระวังนะครับเพราะพวกนี้เป็นเรื่องที่ถือมากๆสำหรับคนจีน
อาจารย์เอ็ดเตรียมมาตั้งเยอะหมออ่านแล้วดีดีอ่ะลองแชร์บ้างสิคะเมื่อกี้อ่านแล้วก็ยังมีเอ๊ะแปลกนะเขาบอกว่าไม่ให้เข้าห้องนอนของคนอื่น
ครับ อ่าเขาบอกว่าการเข้าไปหาใครในห้องนอนในวันตรุษจีนเนี่ยคือเป็นห้องนอนของคนอื่นเนี่ยจะถือว่าเป็นโชคร้ายนะครับ แล้วก็อย่างไรก็ตามเนี่ยดังนั้นไม่ว่าจะเป็นคนป่วย คนป่วยเนี่ยถ้าป่วยอยู่ในวันตรุษจีนเขาให้แต่งตัวแล้วออกมานั่งอยู่ในห้องรับแขก
ค่ะ
อ่าถ้าเกิดเราไม่สบายเนี่ยเราก็อยาก
เพราะเขาจะไม่ให้ใครไปเยี่ยมเขาในห้องนอนนะคะนี่เป็นเคล็ดนิดนึงให้ระวังไว้
ครับก็จะต้องแต่งแต่งตัวออกมาแล้วก็มานั่งอยู่ในห้องรับแขกก็เป็นเป็นเคล็ดอย่างหนึ่งเป็นความเชื่อนะครับหรือไม่ให้ใช้ของมีคมหรือมีดหรือกรรไกรเนี่ยในวันตรุษจีนอันนี้
เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ตัดเล็บไม่ตัดผมวันวันขึ้นปีใหม่คือวันที่สามสิบเอ็ดใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับเพราะเขาถือว่าจะเป็นการตัดโชคตัดโชคตัดลาภเลยเป็นที่มาว่าบางครอบครัวพอเขาไม่ให้ใช้ของมีคมเลยทำกับข้าวในวันนั้นไม่ได้เขาก็จะออกไปทานข้าวนอกบ้านกัน
อืม ให้คนอื่นใช้ของมีคมแทน
อ่าให้คนอื่นใช้ของมีคมแทนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
ไม่โกนหนวดด้วย
อ่า
ถ้าจะโกนก็โกนซะก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไม่โกนวันไหนไม่โกนกี่วันไม่ตัดเล็บกี่วัน
พอ พอวันปีใหม่ปุ๊บเนี่ยก็จะไม่โกนเลย คือไม่โกนหนวดไม่อะไรเลย
อืม
เสร็จแล้วก็จะนับกันไปชิวอีกชิวหยีชิวซาคือนับจากวันที่สามสิบเอ็ดคือวันที่หนึ่งของคนจีนวันปีใหม่ วันที่สองวันที่สามเขาก็จะไปเริ่มวันที่ชิวสี่คือวันที่สี่
ทีนี้สำหรับปีนี้มันตรงกับวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมเขา
สามเอ็ดหนึ่งสองวันที่สามเริ่มต้น
ครับ
จะถือว่าวันที่สามสิบเอ็ดเป็นวันที่หนึ่งใช่ไหมคะวันที่หนึ่งกุมภาเป็นวันที่สองวันที่สองกุมภาเป็นวันที่สามวันที่สามกุมภาเป็นวันที่สี่
วันที่สี่เริ่มได้
ครับแล้วก็มีอย่างหนึ่งซึ่งเป็นความเชื่อเขาบอกว่าให้หาของมงคลเนี่ยมาตกแต่งบ้านด้วยในวันตรุษจีนนะครับ
อืม เช่นอะไรบ้างคะ
ก็บางคนเขาจะไปซื้อแผ่นป้ายคำอวยพรซื้อสัญลักษณ์ที่เขาจะมีจำหน่ายในช่วงเทศกาลมาแขวนที่ประตูบ้านมาแขวนที่หน้าต่างหรือเป็นสัญลักษณ์ที่ช่วยทำให้ทำมาค้าขึ้นก็จะเอามาตั้งที่โต๊ะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเขาก็จะมีบางคนก็เอาไว้พกติดตัวคือออกจากบ้านวันตรุษจีนพกของมงคลติดตัวมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม โอ้พวกเราหลายๆท่านเนี่ยจะได้รับเพเย่าจากหมอนะคะนะคะที่ใครเคยไปเที่ยวฮ่องกงกับสิงคโปร์กับหมอนะคะก็อย่าลืมเอาส้มมาถวายด้วยใช่ไหมสี่ลูก
ครับเขาก็จะมีพวกก้อนทองฮะเนี่ยก้อนเงินก้อนทองที่คนส่วนใหญ่เขาจะนิยมกันที่เอาไว้เอาไว้ทำเป็นของมงคลในบ้านอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นธรรมเนียมที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ของใช้ใหม่ที่มีสีแดงบางคนก็จะเอามา
อาจารย์เอแล้วเขาบอกให้ทำความสะอาดบ้านด้วยใช่ไหมแต่ต้องทำก่อนวันอะไรนะ
ติดต่อ อ่า
ก็ทำก่อนส่วนใหญ่ก็จะทำก่อนวันไหว้
ครับ
คือวันวันจ่ายเนี่ยก็คือทำรู้สึกทุกอย่างอะไรต่ออะไรแล้วก็ล้างบ้านคนที่เป็นเด็กผู้ชายอะไรต่ออะไรก็ล้างบ้านไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นแม่บ้านก็เริ่มต้นออกไปจับจ่ายของอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอวันรุ่งขึ้นก็เรียกว่าเตรียมตัวไหว้พอไหว้เสร็จก็จัดการ
ครับ
เที่ยว
ยังยังกินก่อนนมแข็งเก็บไว้ก่อน
กินของที่ไหว้
ครับ
รอให้กินไก่กินอะไรให้หมดก่อนแล้วก็เที่ยวจนกระทั่งตังค์หมดแล้วค่อยกลับมากินนมแข็งทอดอะไรอย่างเงี้ย
อืมเออเขาก็วาง
นี่คือเรื่องจริงนะ
วาง step ไว้ดีนะ
อ๋อนี่คือที่มาของขนมเข่งทอด
ที่มาของ
ใช่
เอา
ขนมเข่ง
คุณหมอ
ระหว่าง
ทอด
เพิ่งทราบเหรอ
ไปเที่ยวก็ตากแห้งไว้ก่อน ก็เขาแนะนำว่าให้ทำความสะอาดบ้านหน้าบ้านน่ะอย่าให้รกอย่าให้เลอะเทอะอย่าให้มีของมากองมาสุมจะกวาดจะอะไรก็ได้แต่ว่าวันขึ้นปีใหม่แล้วเขาห้ามกวาดแล้วนะแต่หมายความว่าความเป็นมงคลเนี่ยประตูหน้าบ้านนะคะทางเข้าบ้านต้องโล่งต้องสะอาดอย่าเอาอะไรมาวางเกะกะชีวิตมันจะรกเขาก็ว่าอย่างนั้น
แล้ว ใช่ครับ ครับ ใช่ผมปรึกษาเพื่อนแล้วครับมันทำผมผมลองเคลียร์หน้าบ้านพอหน้าบ้านโล่งนี่ชีวิตโล่งเลยคุณหมอชีวิตดีจริงๆและผมสังเกตดูเพื่อนที่ยุ่งเหยิงในหน้าบ้านรกทุกคนเลยฮะ
ใช่ เหมือนหน้าบ้านหมอเลยพวกนี้ต้องจัดการแล้ว
<laughs> เราเราเราก็เลยลองสังเกตมีอีกสิ่งหนึ่งนะพี่วิเชียรเขามีความเชื่อว่าวันตรุษจีนเนี่ยวันแรกของปี คนแรกที่เราพบเจอประโยคแรกที่เราได้ยินในวันนั้นเนี่ยก็มีความหมายด้วยใช่ไหมครับคือขึ้นอยู่กับว่าตื่นขึ้นมาปั๊บตรุษจีนเนี่ยวันแรกเจอหน้าใครประโยคที่ได้ยินประโยคแรกเป็นมงคลหรือเปล่าอย่างนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
มันต้องพยายามเลือกคนเจอนะคะแล้วเลือกหน้าที่จะเจอก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับงั้นต้องคิดก่อนว่าคืนก่อนหน้านั้นอยู่กับใครด้วยนะครับเพราะตื่นขึ้นมาจะได้เจอหน้าที่เป็นมงคลนะครับอันนี้ก็คือ <laughs> สิ่งที่
นี่สามแผ่นมีอะไรอีกไหม
จริงๆ
<laughs> มี
เรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องจริงฮะอย่าง
หามาตั้งเยอะ
อย่างร้านที่ขายของของคนจีนเนี่ยนะครับถ้าเกิดสมมุติเราไปแต่เช้าเนี่ยเราไปต่อราคาเขาเนี่ยนะนี่ไม่ใช่หมายถึงวันตรุษจีนนะพอต่อราคาเขาเนี่ยเขารู้ว่าต่อราคาอาจจะเขาอาจจะขาดทุนแต่เขาจะขาย เขาถือว่าพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยลูกค้าคนแรกเนี่ยเข้ามาปุ๊บเขาขายเขาไม่โต้แย้งเขาจะไม่ไม่เถียงไม่อะไร
ไม่ทะเลาะไม่เถียงเอ๊ะนี่มันดีนะเนี่ย
ไม่เถียงเขาถือว่า จริงฮะ
ครับนอกนั้นก็จะเป็นเป็นลักษณะของความหมายทั่วๆไปของของที่เขาใช้ไหว้กันเท่านั้นเองครับคุณหมอไม่ว่าจะเป็นขนมเข่งขนมถ้วยฟูขนมสาลี่นะครับหรือแม้กระทั่งขนมไข่บางคนเขาก็มีด้วยเหมือนกัน
แต่ว่าต้องเป็นเลขคู่ใช่ไหมคะ
แล้วก็ขนมเทียนมีอันนึงที่ตอนแรกผมไปศึกษามาเรียกขนมจันอับ ผมก็มองว่าเอ๊ะขนมจันอับเนี่ย
อืม ขนมโบราณค่ะ
ชื่อเนี่ยมันดูแล้วเป็นจันอับแต่จริงๆมันพ้องเสียงมาจากจังอับนะครับก็คือหมายถึงปิ่นโตจังเนี่ยหมายถึงชั้นแล้วก็อัพเนี่ยหมายถึงกล่องเพราะฉะนั้นจังอัพหรือจันอับที่เราซื้อมาเนี่ยมันหมายถึงว่าความเพิ่มพูนความสุขที่จะสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆอันนี้ตอนแรกเราก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะทำไมมีขนมอันนี้อยู่ด้วยนะฮะมันมา
อื ม สมัยนี้ยังมีอยู่เหรอจาเน็ต
มีแถววงเวียน
มีครับ
มีอยู่ใช่ไหม
ยี่สิบสองไปหาซื้อได้นะ
ครับ
แล้วก็ไปไหว้พระไหว้ที่วัดเล่งเน่ยยี่อะไรเงี้ยไปไปโต้ยไปทำบุญนะครับ
ครับ ถั่วตัดเนี่ยเราก็ดูเราไปศึกษามาถั่วตัดเขาหมายถึงเป็นพวกแท่งเงิน แท่งเงินทำคำเขาเขาเปรียบเทียบเสมือนเป็นเป็นเงินแท่งแท่งอย่างเงี้ยฮะเราจึงเห็นขนมถั่วตัดเนี่ยอยู่ในช่วงเทศกาลนี้ด้วย
ใช่ใช่ครับ
นะครับ
จะมีขนมถ้วยฟูจะมีขนมถั่วตัดจะมีขนมไข่
นี่ ครับ
นะครับ
ขนมไข่เขาบอกเพื่อการเจริญเติบโตนะนะเขาบอกนะในความหมาย
จะมีบะหมี่
ครับ
ที่เป็นเส้นๆ
เส้นยาวๆจะมีหน่อไม้
อืม
ที่โตขึ้น
โอ้
จะมีสาหร่าย
สาหร่ายนี่หมายถึงเอ่อความร่ำรวย
ใช่
นะหมายถึงความร่ำรวย
ไก่ล่ะไก่หมายถึงอะไร
ไก่เขาหมายถึงความสง่างามฮะขุนนางยศแล้วก็ความขยันขันแข็งมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน
เป็ดล่ะเป็ด
เป็ดนะฮะ เป็ดในนี้ก็บอกหมายถึง สิ่งที่มีความ เอ่อ มีความสามารถอันหลากหลายเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์
คือเป็ดว่ายน้ำได้บินได้
อ่ามีความสามารถอันหลากหลาย
เออเดินได้ เออดำน้ำได้
แต่มันเอาตัวไม่รอดเนาะ
ครับ
อะไรนะ
<laughs> เป็ด
ก็
ปลา ปลาก็หมายถึงความอุดมสมบูรณ์
เออก็ต้องเอาปลาเข้ามาช่วย
ครับปลาหมายถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับ
เห็นไหมเขามีแก้กันนะ ปลาภาษาจีนกลางเขาเรียกว่าอีคำว่าอีเนี่ยมันอีออ่างแล้วก็วอแหวนสระอีแล้วก็ไม้จัตวาอี
ครับ อ่า
อีตัวเนี้ยพ้องเสียงกับคำว่าอุดมสมบูรณ์
อืม
ฉะนั้นเนี่ยมีปลามีเป็ดมีไก่และมีหมู
จริง อ่า หมูก็หมายถึงความอุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้เหมือนกันนะครับแต่สิ่งหนึ่งก็คือซาลาเปาเนี่ยนะฮะ
ใช่
เขาบอกว่ามันคือเป่าใช้อะครับพี่ เป่าใช้คือการห่อโชค
ใช่ใช่
นะ เพราะฉะนั้นที่มาของการ
ก็จะคล้ายๆคล้ายๆขนมเข่งอะห่อ
การมีซาลาเปามันก็คือการห่อโชคห่อลาภเอาไว้
ใช่
ครับ
ขนมเข่งก็คือห่อเหมือนกัน
ใช่ครับแหม
ค่ะ
นี่ก็คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้เพิ่มเติมจากวัฒนธรรมแล้วก็ประเพณีอันดีงามนะครับ
แต่สิ่งที่หมออยากจะบอกนะคะว่าอยากให้ท่านได้เรียนรู้คนนิดนึงนะคะคนจีนเนี่ยเป็นคนทำธุรกิจเป็นเป็นคนที่พูดเรื่องธุรกิจได้ง่ายถ้าเผื่อท่านสามารถสื่อให้เขาเข้าใจได้แต่อย่าอย่าพูดหลังวันตรุษจีนนะคะหมายความว่าคนจีนเนี่ยเป็นคนที่มีศักยภาพในการดำเนินธุรกิจมากทีเดียวถ้าเผื่อท่านเข้าถึงเขาและสามารถที่จะสื่อต่างๆที่เกี่ยวกับกิฟฟารีนให้เขาเข้าใจนะคะ
คืออยากจะเสริมนิดนึงนะครับตรงนี้
ทำธุรกิจเป็นนะว่างั้นเถอะนะคะ
คำพูดสั้นๆก็คือเข้าเมืองตาหลิ่ว เราต้อง เออฉะนั้นวันตรุษจีนเนี่ยเราเข้าเมืองคนจีนเราก็ต้องหลิ่วตาตามนะครับนะแล้วก็ ตอนนี้ก็จะเสริมอีกเหมือนกันนะครับอย่างอาจารย์พงศ์วสุเนี่ยก็เรียนรู้เตรียมทำการบ้านมาผมก็นั่งอยู่ข้างล่างฟังอาจารย์พงศ์วสุพูดคุณชุติมาก็บอกอาจารย์พงศ์วสุพูดเก่งนะผมก็เลยบอกคุณหมูบอกว่าอาจารย์พงศ์วสุอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าปากพาอะไร ปากพารวยนะอ๋อ
เนี่ย
เสร็จแล้วผมก็เหลียวเหลียวมาพบคุณหมอผมก็บอกว่าอย่างเงี้ยสวยพาอะไร พายิ่งรวย <laughs> นะฉะนั้นเนี่ยอะไรทั้งหลายที่คุณพงศ์วสุหรือคุณหมอเตรียมมาเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้จริงๆฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยรู้ถึงวัฒนธรรมเรื่องเป็ดแปลว่าอะไรเรื่องไก่แปลว่าอะไรเรื่องปลาแปลว่าอะไรเนี่ยบางทีพอเราเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่อะเฒ่าแก่แล้วเราคุยกับเขาอ๋อไหว้อันนี้ด้วยเหรอหาเรื่องคุยไงอ๋อมีซาลาเปานะมันหมายถึงเปาห่อเงินห่อทองอะไรอ๋อมีหมูมีไก่เราต้องชวนเขาคุย เนี่ยทำธุรกิจต้องเป็นอย่างเงี้ยทำธุรกิจนั่งเฉยๆไม่ได้ต้องมีประเด็นนะเนี่ยเหมือนกับอาจารย์พงศ์วสุเนี่ยทำการบ้านมาปากพารวยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ สาธุครับ <laughs>
สาธุ
ครับเอาละครับวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วทุกๆเทศกาลความรู้ที่เราได้แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นมารยาททางวัฒนธรรมอย่างหนึ่งในการที่เราจะไม่ได้ไปทำอะไรผิดธรรมเนียมประเพณีของคนที่เรารู้จักนะฮะมันก็ทำให้เราเองดูดูผูกสัมพันธ์ได้ได้ดีแล้วก็ดูเป็นคนที่เรามีรู้จักกาลเทศะด้วยนะครับนั่นคือ
แล้วก็เป็นการใช้โอกาสให้เป็นในเทศกาลค่ะ
ครับยังไงก็ขอให้เทศกาลนี้นะครับทุกๆท่านมีความสุขกันไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนจีนด้วยนะครับซินเจียยู่อี่ซินนี้
สิ่งนี้ควรใช้
ฮวดไช้นะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะ มีความสุขมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ